กลมได้แล้ว เราจะต้องตั้งมีดลงไปประมาณเซนหนึ่ง ลงไปประมาณเซนหนึ่งวางก่อน ตามรอยข้างนอกตั้งมีดตรง เจาะลงไปประมาณเซนหนึ่ง จิ้มลงไปเลย ตั้งมีดให้ตั้งฉาก อย่าไปเอียงมีดเข้าอย่างนี้ อย่าไปเอียงมีดออก เพราะเราเจาะเสร็จปุ๊บเราซ้อออกมันจะเป็นทรงรูปทรงกระบอก แต่ถ้าเรามีการเอียงมีดอย่างนี้ ไอ้ขันข้างล่างมันจะเล็กกว่าเป็นลักษณะเหมือนแหลมลง อันนั้นไม่สวย เจาะลงไปประมาณ1เซน ตั้งมีดตรงค่อยๆเลาะ ใช้วิธีหมุน มือข้างที่ถือมีด ถ้าเป็นมีดอ่อน ตรงนี้อย่าไปดันมีดเยอะ
ค่ะ
เอาแค่ประคองแตะๆไว้ เพราะว่าถ้าดันมีดปุ๊บปลายมีดจะงอเข้าข้างใน
อ๋อ
ค่ะ แตะไปปุ๊บค่อยๆประคอง ค่อยๆโค้ง มีดข้างที่ถือมีดมันจะขึ้นลงอย่างเดียว แต่ถ้าเรามีการเหวี่ยงมีดด้วยมีดมันจะโค้งแบบนี้
เอียงอืม
อย่างเงี้ยปุ๊บเวลาเราเหวี่ยงมีดแบบเงี้ย มันจะโค้ง
อืม
ดังนั้น ข้างนี้ขึ้นลง แต่ข้างนี้หมุนเป็นลักษณะนี้
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ๋อ
หมุนหมุนหมุนฝั่งนี้เอา แต่ถ้าเรากะความลึกไม่ได้ว่าลึกประมาณเซนแค่ไหน พี่ก็จับมีด กดลงไปประมาณนี้ก็ให้ถึงมือพอดี
อืม
มันก็จะชนที่มือเรา
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเรากะได้เราก็ ค่อยๆไล่ไป ฝั่งนี้มันเอียงก็เลยยกขึ้น ให้มันชนกัน พอเสร็จแล้ว เราต้องการซ้อทิ้งให้ลายนูนเหมือนใบไม้ เห็นป่ะ ลายใบไม้ลายที่2 เราต้องการให้มันนูนขึ้นมา ก็ต้องเส้นข้างจะต้องเอียงมีด 45 องศา แล้วก็ลึกลงไปเท่ากับที่เรากดลงไป เมื่อกี้ถึงเซนใช่ไหม ก็เอียงประมาณ 45 ออกมาประมาณนี้ เราดูความห่างเอา ถ้าต้องการห่างเยอะเราก็เอียงเยอะ แต่นี้เราต้องการแค่ประมาณเท่าไหร่ เกือบถึงครึ่งไหม เอาประมาณเนี้ย ก็จิ้มจากตรงนี้ จากรอย เอียงประมาณ 45 ค่อยๆเลาะเป็นวงกลมไป เอียง ต้องเอียงมีดด้วยนะ ค่อยๆเลาะไป ห้ามกดน้ำหนักเยอะ ถ้ากดเยอะปุ๊บปลายมีดจะไปกินข้างใน กะน้ำหนักให้พอดีมือกัน ค่อยๆเลาะไป ค่อยๆเลาะไป จะเลาะซ้ายเลาะขวาก็ได้ แล้วแต่ถนัด
ประมาณครึ่งเซนเหรอคะ
เท่ากับที่เรากดลงไปเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกดไปประมาณเซนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ความห่างอะค่ะ
ประมาณครึ่งเซน
ใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องถึงครึ่งดี เพราะว่าอย่าเผื่อแต่งออกด้วย พอเราทำไปปุ๊บเราจะมีการแต่ง อันนี้มันไม่ขาดเพื่อจะซ้ำที่รอยเดิมนิดนึง เพราะว่ามันไม่หลุด เพราะถ้าซ้ำรอยเดิมมันก็จะกรีดน้ำหนักเพิ่มลงไป จะค่อยๆหลุด จะหลุดอย่างนี้ เราอย่าไปงัดแบบนี้ ถ้างัดปุ๊บมันจะมีเศษขยะข้างล่าง ค่อยๆ เราลองโยกดูให้มันหลุดออกมา
นี่หลุดเลยค่ะ <chuckles>
ค่อยๆไป ค่อยๆเลาะไป
ให้มันเป็นร่องตามนี้ใช่ไหมคะ พี่ดันไปวาดหัวซะ <chuckles>
มันจะหลุดอย่างนี้
มือไว
คราวนี้เราต้องมาเช็คดูว่า ความเขาเรียกนะ ตรงเนี้ยมันบานไหม ตอนที่เราเจาะลงไปเราเอียงมีดไหม แต่ถ้ารู้สึกว่าบานมันบานออกนี้ เราต้องเล็มขอบตรงนี้ออก ในการตั้งมีดอย่างเงี้ยค่ะ เล็มค่อยๆเล็มขอบตรงนี้ออก พอเล็มออกปุ๊บ ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะห่างเพิ่มขึ้น ดังนั้นที่บอกว่าเอาแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งเซน อย่าไปเกินครึ่งเซน เพราะว่า หรือว่าอย่าถึงครึ่งเซนดี เพราะว่ามันมีการแต่งข้างนอกข้างในทิ้งอยู่ อันนี้ดูทรงกระบอกตรงนี้ โอเคได้ยัง ความเอียงกับระยะห่างตรงนี้ ได้หรือยังตรงนี้เห็นป่ะ ตรงนี้มันจะเอียง มันจะนูนขึ้นมา มันก็จะแต่งตรงนี้ออกนิดนึง กระดูกความตรง ความเอียงระยะห่าง แล้วก็ความลึกของมัน ดูเศษขยะข้างในของมัน ตรงไหนมีเศษขยะ มุมนี้มีนิดนึงก็จะค่อยๆเล็มออก แล้วคราวนี้เราเช็ครอยมีด เพราะว่า เช็คที่ว่ารอยมีดตรงลงไปตรงเนี้ย มันจะมีบางทีเรากดไปใช่ป่ะ มันจะมีรอยมีดที่กดอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเรากดตรงนี้เยอะ น้ำหนักเยอะ มันก็จะมีรอยมีดกดลงไป เราก็ต้องมาแต่งมุมตรงนี้ เฉพาะมุมข้างล่างออก เหมือนให้เหมือนเราเลาะออก แต่ถ้ามันมี ตรงนี้ รอยมีดตรงๆไม่มีแล้ว แต่มันมีรอยมีดผ่าตรงนี้ แสดงว่าเรา ตอนที่เรากรีดตรงนี้เรากดมีดเยอะ ปลายมีดมันไปกินข้างใน มันมีรอยมีดผ่าตรงนี้ปุ๊บ เราต้องมาแต่งตรงนี้ออก อีกรอบหนึ่ง อันนี้มันก็จะเช็คดูของผึ้ง อย่างมุมนี้เห็นไหม มันจะมีรอยมีดอยู่นิดนึง มีรอยมีดอยู่นิดนึง พี่จะแต่งมุมนี้ออกหน่อยนึง
แสดงว่าอย่างนี้พี่ทำตื้นไปใช่ไหม
ใช่ คราวนี้
ต้องเอาลงอีกนะคะ
เพิ่งก็จะแต่งมุมนี้ มันก็จะเลาะเฉพาะมุมตรงนี้ออก ตั้งมีดให้ตรง อันนี้คือรอยมีดมันไปผ่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันจะ เลาะออก ก็จะหลุดออกมา เราลองจิ้มมีดดูว่ามันลึกประมาณไหน เราก็แต่งออกประมาณนั้น ดูทรงให้กลมด้วย ดูทรงให้กลม ดูระยะห่างความลึก ลองเช็คใหม่ ทรงกลม ระยะห่างได้ไหม ความเอียง ความตรงนี้ได้ไหม แล้วก็ความลึกของทั้งหมดได้ไหม ถ้าได้แล้วก็พอ แล้วก็เช็ครอยมีด ถ้ารอยมีดไม่มีแล้วก็พอ พี่ลองเจาะดูก่อน